ในเวลาตีสาม ทำไปทำไมไม่เข้าใจเหมือนกัน
หัวหน้า squad หัวหน้า squad รายงานหัวหน้า squad ผู้กององอาจผู้กององอาจถึงพื้นแล้ว
โอ้โหเนี่ย ควันขโมงอะตอนเนี้ย
อืม
ไปเลยผู้กององอาจว่าไงว่างั้นอ่ะ
มาเลย อืมฮึ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปเลยผู้กององอาจ
ทำยังไงดีอ่ะต้องใช้อะไรไหมจากการ
ยิงให้หมดยิงให้หมด
โอ้ shit
ระเบิดดีที่สุด
มันเริ่มเยอะ
Eagle ขอ Eagle สวย
มันเริ่ม
อีเกิลลบ
เอ้ยกดผิดอัน ว่าทำไมแปลกๆ แต่เอาเหอะไม่เป็นไร
หุ่นจักรกลเท่จังวะ เกมนี้
มันทำมา berserk อะ
ๆโอ้กูโดนหลัง
อึดจังวะ
โอ้กูเจออะไรอ่ะ
เลเซอร์อยู่
อยู่โอเค
What the fuck?
โอ้ my
No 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 fucking no way.
เฮียเยอะจังวะ
โอ้ปืนไฟปืนไฟปืนไฟ เออ ปืนไฟโคตรแรงอะ
อืม จริงจริงทำเลเที่ยวเหมาะ
ชุบหน่อยครับชุบหน่อยครับ ชุบหน่อยครับ
อืม เฮ้ยเฮ้ย
คา Eagle อัดตัวเองก็ได้นะแล้วก็รีบโดดออกมา เวลามันออเราตรงเราเยอะ
เดี๋ยวนะ ผมไปแล้วออกขึ้นไม่ได้เหรอวะกำแพงแค่นี้อะ กำแพงแค่นี้ไม่ขึ้นไม่ได้
ๆกูเกิดในดงมันเลยเหี้ยพระเจ้าวะ เออกูโดน Eagle หันแตกโอ้ย เป็นปุ๋ยเลยครับผม
เกิดอะไรอีกรอบอ่ะ
เชี่ยกำแพง
ผมอยู่ไหนผมอยู่ไหน
ลึกจังวะ
นี่คือ
ขึ้นกำแพง
ช่วย
เฮ้ยปืน
ไม่ได้
ใครช่วยตัวเองยังไม่รอดเลยตอนเนี้ย
ไฟอีกแล้วปืนไฟอีกแล้ว ว้ากูโดนปืนไฟฆ่าตายไอ้พวกฮัน tanker
เอื้อ แตก เชี่ยละ
นี่
กูโดนปืน
เรียกว่าการฝึกสแปมขึ้น
ไอ้ชุบผัก
ขึ้นลงขวาซ้ายขึ้น
โอเคโอเคมาละ อืม เชี่ยอยู่ในฝูง ฝูงหุ่นยนต์
การฝึกสแปมก็ดีนะเกมเนี้ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ย เชี่ย
เนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยยื้อไว้แป๊บเดียว ดี
อุ้ยอุ้ย
แย่แล้ว
เป็นเป็น เป็นผี
เชี่ยละ
What the fuck
กูต้องมาเจออะไร
ลงซ้าย
เฮ้ยใครก็ได้
วะเนี่ย
ขวาขึ้น
เขี่ยพวก
activate ไปแล้ว
ปืนไฟไอ้ไฟเหี้ยเลย
อืม
โอ้โหโดนไฟเผาโอ้ my god
อืม
โอ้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 มึงเยอะเกิน
ดีมจำ step ไว้เขาเรียกว่า
กดกิ้ง
step จิงโจ้
ลองแล้วแต่โดนระเบิดอัดนั่นแหละเหมือน
สเต็ปจิงโจ้
นั่นแหละฮั่น นั่นแหละที่กูโดน
สเต็ป
จิงโจ้จะแต่ก็หลบระเบิดไม่ได้อะ
โอ้ยเหี้ย สเต็ป คือไม่มีจังหวะได้ ใช้แบบไอ้นี่เลย
ให้กูได้หายใจไหมได้ไหมเนี่ย
เรียกเรียกได้ไหม อยู่
ให้กูได้หายใจเถอะ
อยู่เรียกได้ไหมเรียกมาข้างนอกอะ
มันไม่มี Eagle ที่อะไรกู
ให้กูได้หายใจเถอะ
เรียกได้ปะ สวยเอออยากเรียก
เออกูโดน Eagle ตัวเอง
จะได้ใช้ปืนโคกอ้าว ปลาดูเนี่ย
กูโดน Eagle ตัวเองวูบเลยเฮียพี่
โอ้ย
ลบ อีกเกิล
Eagle and Eagle แล้วก็ double Eagle
อะไร
สวย
สวยผ่านแล้ว
อ่า แล้วกูขึ้นยังไงกำแพงเนี่ย เชี่ย
โอ้ยผ่านเฮียอะไรล่ะผ่านเฮียอะไรล่ะนี่มันตัว
เอื้อ
โอ้ย
เฮียอะไร หลัง
แย่ละ ฮิวฮิวฮิว
เล่นเล่นไม่งั้นไม่งั้นจบแน่
เออตัวไฟ
เฮ้ยเฮ้ยความหวังของหมู่บ้าน
ผ่านหมดแล้วโอเค
ความหวังของหมู่บ้าน
เฮ้ย
ทำไงดี เอ้าเช็ด
พวกปืนไอ้ปืนไฟมา
ผมหากูเจออะไรเนี่ยคือขึ้นเลยแล้วกันไม่ไหว
ไม่ให้ ไม่ไม่ให้กูไปเลยเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ขึ้น
<laughs>
กูไปแล้วกูหนี
รอดหนึ่ง รอด
แม่ง
เหี้ยไม่อยู่ละ
มาสี่รอดหนึ่ง
แม่งไม่ให้กูไปเหรอวะเลยเหรอวะ มันไม่ให้กูไปเลยเหรอ
มาสี่รอดหนึ่งโคตรเหี้ยเลย
กู กูจ่อหน้าบ้านไปอย่างนี้
มาสี่รอด
นั่นน่ะมัน มันมันสักมันกีดกันกูขอหนีคนเดียวเลยแล้วกัน อย่างน้อยก็จบภารกิจได้
ไม่ก็
มาสี่รอดหนึ่ง
มาหารสี่กันจะได้เท่าไหร่ สองดาว
สองต่างหากอ่ะโดนหักไปหนึ่ง เฮ้ยได้สามพียู
นี่มันนี่ จบแล้วเนี่ย
ไม่บักดีเวลอัพ
นาทีสามนาที บักดีเวลน้อยเฮ้ย
ใช้
สองเปอร์เซ็นต์ของเราร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ยของเรา
เอ๊ะ
เป็น quest สุดท้าย
จริงดิ
ของเราคือร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะ
ของดาวนี้
จริงดิร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
เย้ quest สุดท้ายดาวนี้ว่ะจริงจริงใช่ใช่เราเป็น quest สุดท้ายดาวนี้
Welcome aboard, Helldiver. We can never.
เราร้อยเปอร์เซ็นต์เราทำให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้ทุกคน
คนสุดท้ายเหรอเพราะเราคนสุดท้ายเหรอเพราะเราคนสุดท้าย
ตบมือตบมือ
ตบ
เออพวกเรากลุ่มสุดท้ายพวกเรากลุ่มสุดท้ายกลุ่มสุดท้าย
เฮ้ย
The existence of high casualty
ที่เก็บดาวนี้เว้ย
เอ้ย
missions implies the
ประวัติศาสตร์จารึกไว้
low
<laughs> ว่าพวกกู
we.
ทำให้ดาวนี้
เฮ้ยอันนี้เอาล็อก
ไม่มีหุ่นยนต์
เฮ้ยนี่คือมึงคนคนที่ชนะไอ้คนที่เก็บดาวมันจะปลดล็อกไอ้ไอ้คลิปเมนต์อ่ะปลดล็อกไหมมีใครปลดล็อกไหม
ไหนไหนไหนทำยังไง
ปลดล็อกเลย
มันจะเป็น equipment ที่เป็นคนปิดดาวมันจะเป็นเหมือนรูปสามเหลี่ยมกับหัว
ตรงไหนอะดูตรงไหน
ไม่คือหลังขึ้นยานมามันจะขึ้นปลดล็อกเลยอะ
Destroyer has left squadron.
ต้องดูตรงไหน
achievement อะ
ต้องดูตรงไหน
กูก็ไม่รู้ดูตรงไหนเพราะกูเพราะมันขึ้นเมื่อกี้ไม่รู้ต้องต้องกดเข้าตรงไหนเหมือนกัน
อ้าวเหรอโอเค คนสุดท้าย
เออมันมันขึ้นให้ปลดล็อก สุดท้ายเว้ยสุดท้ายเว้ยทุกคน
<laughs> พอ
เฮียโคตรเจ๋งเลยว่ะ
ยึดดาวทำให้ดาวนี้แบบสุด
Launched a
ไงดาว
ไม่มีหุ่นยนต์
นี่ไงดาวจบแล้ว
จบแล้วมันจบแล้ว
ยังยังเหลือคนอื่น
ไหนดูหน่อยฮั่นขอดูหน่อย
ทำ mission แต่ของตัวไม่ไม่มี
ขอดู
Distance so there lies
ไหนขอดูดาวหน่อยฮะอันอันไหนที่เราทำอันไหนนะ
มีแต่ช่วยคนอื่น
fractures, Helldiver.
อันไหนนะ
Stay vigilant.
ดาวอันไหนนะที่แบบเรา
คือดาว
ไม่
จัดการไปนะ
คือคือดาวของเรา
เราเป็น เรา
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนเนี้ย
เรา
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่
ของเรา ของเราอะเต็มแล้วแต่ว่าเหมือนคนอื่น
อ่าฮะ
ใช่ดาว
มันยังไม่เสร็จ
อ่าฮะ
มันขึ้นว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ดาวไม่ดาวดาวเคราะห์น้อยเราอะดาวเคราะห์น้อยในโคจรเราร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ว่าในโคจรอะหนึ่งโคจรจะมีห้าดาวเห็นไหม นั่นน่ะอันนั้นน่ะคือยังไม่หมดแต่เราเก็บหนึ่งในหนึ่งในห้าแล้วไงเราเก็บหนึ่งในห้าเรียบร้อยแล้วตอนเนี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
คือเราเจ๋งแล้วไงตอนเนี้ย
โคตรเจ๋ง
ใช่เราเก็บหนึ่ง
เรามันว่าเรามันเจ๋งจริง
เจ๋งหนึ่งนะนี่คนอื่นนี่ไงเราเก็บเรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นไหม
<laughs> มันดูบนดาวโลกจังดาวนี้
ดีฟิตยังมีหลายดาวที่ยังไม่เสร็จนั่นน่ะเออเก็บไปประมาณสามสี่ดาวแล้วเห็นไหมแกน่าจะสามดาวแล้วมั้งเราเราน่าจะชนะไปสามดาวแล้ว
อันนี้อันนี้ดาวติด
ดูแล้วทำไมเกมนี้พื้นที่ถึงเยอะ
ดาวอื่นเรียบร้อยแล้ว
คุณดูดาวสิดูดาวสิ
ดาวเยอะเนี่ย
เราเยอะมาก
เดี๋ยวจะ Illuminate มาทางนี้
เดี๋ยวรอต้องรออ่ะรออัปเดต
จะมาไหมอะ
Illuminate มาทางนี้
ด้านล่างด้านล่างอ่ะ
มันจะมาเหรอมันมันคงไม่โง่ถึงขั้นฉีก
มา ภาคหนึ่งก็มา
ไม่มันคือหลังภาคหนึ่งอะมัน
ไม่ลีกลีกมาแล้ว
ไม่คือคือหลังภาคหนึ่งมันเซ็นสนธิสัญญากับเราเราไม่ใช่เหรอคือมันจะหักฉีกสนธิสัญญาทิ้งเหรอ
แต่ว่าไม่
อาจจะเป็นเผ่าอื่นก็ได้เผ่าอื่นนะ
แต่แต่ว่าลีกมันมาแล้วไง
They
ถ้าจะมาแปลว่าเหลี่ยม
ลีกมันมาแล้วนี่เห็นคนลีก
victory rapidly approaches.
ถ้ามาคือมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
Let us cleanse the galaxy of alien scum.
มันเหลี่ยมเราสักอย่างหนึ่งอะ
ก็นั่นแหละ
มันต้องเหลี่ยมเราสักอย่างหนึ่งมันถึงมาได้ไอ้เหี้ย
ก็จริง
เออ แต่เห็น leak skill แล้วอ่ะ